เพื่อนถือ M13
6-4, where are the trucks? We're pinned down here!
รถอยู่ไหนเนี่ย
They're heading back to base.
รถติดแคปอยู่
Hold tight. Reaching out for support now. Our forces are on the way. No ETA.
อ๋อกำลังจะไปถึงแต่ว่าไม่มีเวลาประมาณการด้วย
Super 6-2 and 6-4 come inbound and take 6-1's position.
Roger, inbound.
ทราบแล้ว จะโดนเอาไปโดนเนี่ย
C2 militia forces occupy too many buildings. As things are, ground troops are unable to advance to the crash site.
6-2, 6-4, we need you to support ground troops from the air.
หลักๆคือยิงสัตว์ใช่ปะ
6-4, are you okay? Instrument panels are okay? Got slight vibrations, but we're good. We've lost the tail rotor!
อ๋อไปแล้ว
6-4's going down! 6-4's going in hard! 6-4's
สวัสดีเพื่อน ไปแล้วหนึ่งลำ นี่ไงลงไปยิงข้างล่างเดี๋ยวโอเค ไป โอ้โห sniper สองคน
Super 6-2, you understand what you're asking? That could take a while. Do you still want to go in?
แน่นอน Yes sir เอาวะ เรา ลงไปภาคพื้นดินไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วก็ ค่อยรอภาคพื้นมาช่วย ใช่ แล้วก็ถามว่ามันใช้เวลาอีกนานเลยนะแน่ใจเหรอจะไปมี sniper อยู่ด้วย ด้วยความเป็นพระเอกไง จะบอก ไปครับ เนี่ยคือมี sniper
4 report survivors.
แล้วเราก็เล่น sniper ตรงไหนซะด้วย
Support ASAP!
6-4, do you read?
They can't hear us!
ตรงโน้นใช่ไหม เฮ้ย มันซ้ำเหรอ เอาเดี๋ยว
Giving aid! Cover me!
เมื่อกี้เกือบปา frag grenade แล้วรู้ปะ โทษที
Where's the rescue squad? Patching up!
I owe you one. We're it.
Can't break cover!
Enemies coming from the clearing!
Position ขออย่างเดียวคืออย่ามีระเบิด
Swapping mags. I can't break cover.
Enemy sighted! Right side of the chopper.
Reload.
Reloading.
ฝากยิงขวาหน่อยนะ
The crowd approaching 6-4 is in the hundreds now. Hold them off.
Shit! Hostiles coming from all directions! I'm stuck here!
ดีนะเอาปืนมา กระสุน ปืนกระสุนเยอะ
I'm out of ammo!
เอาหนึ่งหลบก่อน
Hostiles on the second floor! Right of the chopper!
ไหนวะ
Injured! Damn!
โอ้ อะไรนะ
Patching myself up! Throwing smoke grenade! Reviving him! Provide cover!
หลบขวากันก็ได้
Reloading!
หลบนะ
Back on my feet!
ปล่อยมัน
Patching up!
ยิงก็ปล่อยมัน
They're all over me!
โอ๊ยระเบิด
Grenade!
Grenade!
อ๋อ
Give me a sec! They're all over me!
สุดจัด
God damn it!
How many are there?
ข้างในมันอยู่ตรงไหนอะ
Reloading! Cover me!
โอเคสวยสวย
Enemies approaching from the tail side!
ระเบิด
Grenade, move!
ขวาบ้างดิ
Throwing grenade!
sniper ขวามือ
I'm pinned down!
เหมือนกัน อ๋อ เหมือนจะ down แล้วนะแต่ว่า
Grenade!
injured ว่ะยิงขา ขวา
Just a moment.
กระสุนจะหมด16นัด พอเจอแล้ว ข้างในอยู่ชั้นสอง โอ๊ยทำไมมันไม่ตาย
Get them off me! Patching up! Fire in the hole! Damn, grenade! Shit! Shit!
I don't know how much longer we can hold them.
สองคนมันล้มได้ครึ่งเมืองแล้วมั้งเนี่ยตอนนี้
Fire in the hole! Get him off me!
Grenade out! Grenade!
กระสุนหมดโอ้โห
Can't break cover! Give me a sec!
Sniper, watch out!
โอเค โอเคโอเค หมดละ หมดลูกปืนแล้วตอนนี้
They got me pinned down!
เอาไงดีวะเพื่อน
Enemy grenade!
โมไม่มีแล้วเลยนะ
Grenade!
มันน่าจะหยิบแบบว่าปืนในฝ่ายมันยิงได้จริง
I'm stuck here!
ปืนคืนใช่ไหม ปืนมีไอดี
Cease fire!
เฮ้ยแล้วโดนขาเพื่อนตัวเอง
Cover me! Providing aid!
โอเคน่าจะตายแล้ว มันหยุดไม่ได้ด้วยเพื่อนระวังขา
I owe you one! Tossing smoke!
<laughs>
Get them off me!
40 วิ45 วิ45 วิ30จะไปแล้ว คนละฝั่งเพื่อนหันไปคนละฝั่งเดี๋ยวดูฝั่งนี้ให้ เฮ้ยมามัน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 มา มันยืนยิงมันยืนยิง จริง <laughs>
Can't break cover.
เฮ้ยมามันมามันมามันมา หันอยู่หันอยู่หันอยู่เออถอยกลับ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  ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โอเค
Running out of ammo.
เดี๋ยวช่วยเพื่อนไง <chuckles> เดี๋ยว What? เออเอื้อ ไหนว่านับเวลาถอยหลังแล้วไง ไหนว่านับเวลาถอยหลังแล้ว อืออืออะ โดนเพื่อนจิ้มจิ้มขา อ้อ เพลงแห่งเกียรติยศ สู้จนตัว สู้จนตัวตาย มาไหนวะ โอ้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  no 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 เออเจอกันเพื่อน อุ๊ย เดี๋ยวมันต้องจัดการให้หมดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยระเบิด เออ เออ อย่าหม่องนะ อย่าหม่องนะ อย่าดม เดี๋ยว เกิด คือยังไงอะ ใช่ไหม ไม่ แต่มันบอกให้เรา survive นะ Oh shit เพื่อน โอเคอ๋อ บังคับ แล้วชาวบ้านเข้ามารุมอื้อฮือ แล้วหยิบรูปอะไรขึ้นมา รูปครอบครัว อ๋ อ
When you go to war as a boy,
ในสงคราม ใน ฐานะลูกผู้ชาย
you have a great illusion of immortality.
เออที่แบบห้าม
Other people get killed, not you.
คนนั้นสูญเสีย
Then,
ให้คุณ
when you're badly wounded the first time,
ถูกฆ่า บาดเจ็บหนักเป็นครั้งแรก
well, you lose that illusion, and you know it can happen to you too.
คุณสูญเสีย ภาพเหล่านั้นไป เพราะคุณคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณเหมือนกัน
เอาว่ะ อารมณ์แบบว่า สู้แบบ เฮ้ย เราเห็นภาพเราไปแล้วเรารบชนะใช่ไหม เออ แบบเห็นภาพแห่งชัยชนะ แต่สุดท้ายพอเราบาดเจ็บหนักครั้งหนึ่งเราก็จะสูญเสียภาพเหล่านั้นไป เพราะรู้ว่าครั้งต่อไปแล้วเราก็จะตาย ว้า อร่อยอะ